ดีนะฮะเสร็จแล้วเราแกะออกนะ สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะว่าเวลาเราเจาะพุก เบอร์7เราจะใช้ดอกแบบนี้นะเล็กๆแบบนี้เราก็สามารถใช้ มือเดียวได้นะฮะ คลิปที่ผ่านมาผมจะใช้แบบพลาสติกใสแบบนี้นะแล้วก็ปาดแบบนี้ฮะแบบนี้ที่คลิปที่ผ่านมาเนาะเสร็จแล้วนะฮะผมก็จะใช้ดอกแบบเนี้ย เบอร์7แบบเนี้ย ดอกโรตารี่เบอร์7แบบเนี้ยผมจะใช้มือเดียวนี่ได้ฮะใช้มือเดียวได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นดอกแบบนี้ล่ะ ดอกประมาณ3 หุนแบบเนี้ย ถ้าเกิดเราจะใช้พุกเหล็กเนี้ยเราไม่สามารถเจาะมือเดียวได้นะเพราะว่า ตีเราแน่นอนตีมือแน่นอนนะทีนี้เราจะทำยังไงไอ้นี่มันอยู่ติดกับปูนโดยเราไม่ต้องจับกระป๋องไว้ เราสามารถเจาะได้เลยนะก็ไม่มีอะไรมากมายนะมีตัวช่วยอย่างนะฮะที่สามารถ ทำเองได้เลยนะฮะครับผมลองมาดูนะครับว่าตัวไหน เนี่ยรูแบบนี้เนี่ยฮะรูมันเป็นรูแบบเนี้ย ใช้กาวสองหน้านะฮะเนี่ยกาวสองหน้าแบบนี้ธรรมดาเนี่ยฮะเราจะ ติดแค่ประมาณสองด้าน นะฮะสองด้านนะครับ บนกับล่างนะครับ บนกับล่างแค่นี้เอง ครับ นะฮะตัวนี้ นี่ครับ บนกับล่างนะครับ เสร็จแล้วเราจะแกะตัวนี้ออกแกะตัวนี้ออกเลยนะเราจะทำไง ครับ เดี๋ยวไปเจาะให้ท่านดูเลยครับ นี่ครับผม ได้ mark ไว้แล้วนะฮะนี่3 จุดนะฮะผมจะเจาะให้ดู3 จุดนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเรา ใช้ดอกสว่านแบบเนี้ย ใช้ดอกสว่านใหญ่แบบเนี้ย มันจะจับมือเดียวไม่ได้มันจะตีมือนะฮะลองมาดูว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะนี่สำหรับใช้ แบบนี้ฮะนี่ติดแบบนี้ฮะนี่ติดแบบนี้ฮะ กาวสองหน้าแบบนี้ฮะนี่ลองดูนะฮะมาทาบดูครับดูแรกนะครับผม ทาบเลยฮะ นี่ครับทาบเลยครับ เสร็จแล้วเราก็เจาะนะฮะเจาะสองมือนะครับ นี่ครับผม ดีนะฮะเสร็จแล้วเราแกะออกนะแกะออกนะ แล้วก็ไปทาบที่อื่นนะครับ เสร็จแล้วก็เจาะต่อนะฮะเจาะเลย เยอะเลยฮะนี่ เศษปูนนะฮะเยอะเลยฮะนี่ผมว่าใช้ได้นะฮะนี่ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่า มันติดไม่ได้จริงเพราะว่าเราติดได้หลายครั้งแล้วมันติดไม่ได้จริงเราแกะออกเราสามารถติด เราสามารถเอากาวสองหน้ามาติดใหม่ได้นะฮะนี่ตัวนี้เอาไว้ใช้ได้อีกนานนะฮะตัวนี้เราก็ทำไว้นะฮะ สำหรับในห้องนอนนะหรือ ในห้องนั่งเล่นนะฮะที่ไม่มีความชื้นนะฮะถ้าเกิดว่ามีความชื้นเนี่ยกาวตัวนี้มันจะติดไม่ค่อยอยู่นะครับผมนะนี่ครับกาวสองหน้าเนาะ นี่ก็มาแนะนำวิธีง่ายๆนะเราเจาะพุกเหล็กใหญ่ๆนะเราจะจับยากนะมือเดียวนะฮะทีนี้เรามาทำแบบนี้เราก็สามารถจับสองมือได้เลยนะครับง่ายๆโดยไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะนี่ทำแค่นี้เองนะฮะถ้าเกิดว่าเราเลิกใช้เราก็ใช้ตัวนี้เราก็ใส่ใหม่ก็ได้นะฮะบางทีกาวมันหมดคุณภาพนะครับนี่ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับพ่อบ้านนะฮะหรือช่างมือใหม่ที่หัดเจาะ ฝาผนังนะฮะที่ซ่อมแซมบ้านในบ้านของตัวเองติดตั้งไอ้นู่นนี่เล็กๆน้อยๆนะก็สามารถดูคลิปของช่างแขกได้นะครับผมนะ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านเนาะนี่ครับถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างแขกหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะใจก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจนจบสวัสดีครับ